ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเดือนของปลาซัมมะ โอโตซังเลยชวนมากิน
うん、うまい。
บอกเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเป็นช่วงที่แซ่บที่สุดแล้วว่าซั้นพี่น้องจ๋า
ซัมมะ หอมหอม
เอาเสื้อออกหน่อย
今美味しかったねซัมมะตอนนี้แซ่บว่าซั่นพี่น้องมันเยิ้ม
うん。
คนช่วงนี้ก่อน
ๆน้ำมันเยิ้มๆหอมหอมกลิ่นหอมหอมนัวหอมแซ่บค่ะมันมันหอมหอม
本当にうめえな、これ。
โอชิเนาะ
うん。
ใส่รองเท้าสิใส่รองเท้า
อืม
เริ่มอยู่
ถ้ากินกับข้าวอ่ะต้องโชยุโรยโชยุเพิ่มความแซ่บแล้วแต่คนมักบางคนก็
ไป
หอมถ่ายวิดีโอเชฟเชฟมาสวัสดี
うん。怖い。
อืมถึงลง
お、
อืม สาหร่ายแดง สาหร่าย อืม
明太子じゃない。
สาหร่าย ไข่ แตง こっちは明太子でしょ？
明太子じゃないですよ、これ。全部。
เค็ม กิน กินไป <chuckles> บอกบ่ถูก โอ้ ใหญ่คัก
全部ってね、
โอ้ อืม
甘いやつな。
อืม อือฮึ
うん。
อืม อืม อร่อย แซ่บ ๆ อืม
うん。うまい。おいくいの。
<unintelligible> มีก้าง อืม อร่อย อืม 美味しかった。อืม อืม อืม เต็มปากเต็มคำ เดี๋ยวเล็มต่อ ไป